Okay, let's try something different.
เฮ้ยสวัสดีเพื่อนอ๋อดันกันหน่อย
แดนหน่อยแดนหน่อย
ยกเข้าไป ยกเข้าไป ยกเข้าไปเออ
เอาไปเลย เอาไม่เอาเรื่อง
คุยเพลงไม่มีนะ
ของหน่อย
ไอ้นัทอยู่ไหนนัท
ไอ้ทิ้งมาเนี่ยครับเนี่ย ขอบคุณมากเลยนะครับ
สวัสดีครับทุกคน
ขอบคุณมากครับ
รับดูเหล็กของครับ
รับรถในของครับ
รับดูเหล็กของครับ
ตู้ครับ
คนเล่นดี
รับดูเหล็กของครับ
คุณ CHIKADO อยู่ไหนครับคุณ CHIKADO CHIKADO ครับ
ผมเป็นคน
พี่ของเนี่ยพี่รวยอ่ะ
ไม่เป็นไรครับพี่แม่ผม ไม่เป็นไรครับ
อะไรด้วย
เรามีเตอร์ชิบิ
ใจร้ายมันโชว์อ่ะ
บวกสว่างเขียวของแก้วครับ
นัทมีอะไรเอามาโชว์เขาบ้างดินัทมีอะไรมาโชว์บ้างนี่
ผมตู้ครับตู้ผมนึกว่า
ขอสไนพี่สไนพี่โหด
มีอะไรมาโชว์บ้างวะ
บักทราบมา
เฮ้ยด้วยเหรอ
โอ้ยขอบคุณมากนะครับผมโอ้สำหรับที่ผม พี่แซมแดงไม่ได้
เยอะหน่อย
ขอบคุณมากนะครับ
สกายรีบ
รถวิวครับ
พี่อยากพี่ให้ของหน้ารับรุ่นในของหน้าครับ
พี่รถวิวให้ลงครับพี่รถวิว
เฮ้ยผมมีบังเกอร์
ผมรับ
พี่คนนี้เขาให้สไนเขาใจดีมากเลยพี่คนนี้พี่คนนี้เขาให้สไนผมใจดีมากเลยครับพี่
เฮียนัดมันโคตรวุ่นวายเลยเฮีย
คนนี้เขาให้สไนผม
คนนี้ไหน
รับรถในของครับผมข้างครับปืนตะปูครับ
ที่แม่ขาแรก
ในของข้างครับพี่ใครใจดี
มีคนใจดี
มากเลยนะครับ
ที่แม่ขาแรกตู้ต่อไป
แจกสไน
ให้จริงป่ะครับเนี่ย
เฮ้ยแจกสไนเว้ย
กดเลยนายเวทกันอะไรกันมายากดเลย
พูดทีเงียบกันหมด
บางคุ้มเราก็เอา
ไอ้นัดมึงดูสไนกากๆมาแจกกระบอกดิ
เลยของข้างของ
ไอ้ดูสไนมึงมีเยอะๆมาแจกกระบอกดิ ไปเลยแล้วมานี่มานี่มานี่
เอาเว
คนเลยครับพี่ขอบ
ไอ้มึงบอก
ขอของหน่อย
ทุกคนครับ
เดี๋ยวรูดแม่งให้หมดเลย
เฮ้ยทุกคน
เลยขอข้างทางครับ
CHIKADO Z จะแจกสไนครับ ไม่มีใครได้ยินเลย
อยากได้ซีแม็กกันหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยมันบินได้ด้วยเฮ้ยเฮ้ยบินไงอะบอกมึงดิ
อยากได้ซีแม็ก
โอ้พี่
เอา
พี่สรุปผมทำอะไรดูผม
แม่ตู้อะ
ผมทำ
อะไรนะพี่
อะไรกันกระโดดค้างทำเป็นไหมทำไม่เป็นอ่ะ
เฮ้ยพี่
กระโดดค้าง
เฮ้ยพี่จริงอ่ะ
ไอ้นะสไนไปไหนอะ
หลุดจากเกมแล้ว
ฮะ
ไงวะ
แจกไปแล้วเหรอ
ผมว่าเรา
นะผมมีบังชิเบีย
ไอ้เหี้ยคนอื่นยังไม่รู้เลย
ดีดี
สองตู้
เอาเรื่องในก่อน
เฮ้ยทำไงอะ
พี่กดกระโดดพี่กดเปลี่ยนภาษาอังกฤษกับภาษาไทยค้างไว้อะ เออน่ะพี่จะค้างนั่นแหละแล้วพี่ก็ลงมา
ของนะครับ
เออกดเปลี่ยนภาษานั่นแหละเออนั่นแหละนั่นแหละ
แล้วก็เละ
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันบินสูงจังวะ
ดีที่
แม่ทำซุปเปอร์แมนดีกว่า
นั่น
เฮ้ยเฮ้ยสอนกระโดด
เฮ้ยมึงต้องแจ้งข้างๆคนหน่อยดิตรงนี้
ขอของได้ไหมพี่คนเนี้ยอยากดาวด้วย
ผมเดินค้างกันนะผมเดินค้างกันนะ
ขอของข้างในครับ
เดินกระโดด
ในของ
ครับผมข้างผมถือปืนตะปูครับ
มีคนจะแจกสไนครับ
มีชุดเกาะเลย
โป๊
ดีดี
มี
ของเล่นเนี่ย
สิครับผม
ไอ้รถ
ไป
ไอ้นัดว่าอะไรนะ
นัดอยู่เสาไฟครับผม
ในของนะครับ
เฮ้ยแจกสไนชิคดูแจกสไน
ผมรับซีแม็กหนึ่งนัดอยู่เสาไฟครับ
โอ้โหคนลุมคนลุมโดนลุมแล้วแจกเลย
หนึ่งนัดอยู่เสาไฟ
โอ้โห
รับซีแม็กหนึ่งนัดอยู่เสาไฟครับ
ใครได้เลยวะ
รับซีแม็กหนึ่งนัดอยู่เสาไฟ
ใครได้เลยวะ
แม็กหนึ่งนัดอยู่เสาไฟครับผมผมจะเอาไปปาผมจะไปคราฟครับผมมีแผนคราฟ200 นัดอยู่ครับผม
กูขอของหน่อยดิ
อยากแล้ว
ไอ้สัตว์โปวันหนึ่งเหี้ยมึง
ขอของได้ไหมพี่ครับ พี่ครับ
เฮ้ยนายไม่บอกอะนายจะทิ้งอะไอ้สัตว์ SRG
นายใส่เกาะน้ำกับหมวกน้ำมันเลยได้ไหม
ไอ้สัตว์แม่งเฮ้ยกูจะได้ SRG
พวกโวยวายไม่ได้อะ
หาอะไรวีจะได้ครับผม
พี่จะจ้าว่าจะกระเป๋าน้ำมา
พี่ดับตาวอพี่ดูนี่
เนี่ยจะดูให้
เอ้ยต้องไปแจ้งบนเวทีเว้ย
พี่ซูหันนะพี่ซูหันนะพี่ซูหันนะพี่ พี่ดิกซูหันตัวนี้ผมเลยครับพี่
วีพี่วี
อ๋อไม่ เราไม่ค่อยมีของเลย
พี่ดิกตัวนี้ผมเลยครับพี่
เด็กสุพรรณไม่ค่อยมีของนู้นเขาไปแจกสนายนู้นมานี่มานี่เร็ว
เฮ้ยโอ้ยขอ
เฮ้ยเฮ้ยหลบหน่อย เฮ้ยไอ้นัดแจกหน้าเวทีดิแจกหน้าเวทีดิ
พี่วีเนี่ยวี
หน้าเวทีหน้าเวที
ไปเว้ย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 
โอ้ไม่ทันเลย
เฮ้ย
รับโดเนทของผมข้าง
ไอ้นัดไม่มีโอ้โหบึมบึมบึม เอ้าเต้นกันก่อนแล้วเย้ เต้นกันก่อนแล้วเต้นกันก่อนแล้ว ไอ้นัดมึงจะแจ้งมึงบอกเขาด้วยนะ ใครได้แบบวะนัด
ชื่อมันนะเพื่อน
ใครได้แบบวะ
ครับพี่นาย
เอาเวทมาเหมือนเมื่อกี้ดิเอาเวทมาเหมือนเมื่อกี้
นายเราอยาก
แล้วขอสไนก็บอก
อยากได้ VS
ขอสไนก็บอกดีนะ
มี VS ได้ป่ะ
โอ้ไอ้นัด
อยากมีแต่ SPO 6ไอ้ผมมีแต่ SRG
สไนก็บอกดี
เฮ้ย CHIKADO เว้ย CHIKADO เว้ยขอทนายกันใหญ่เลยเว้ย
ขอสไนก็บอกนี่ครับ
บวก3ตู้บวก10ตู้หาแรก VS ได้ครับผม
พี่ผม
พี่ CHIKADO ครับผมขอสไนก็บอกครับพี่ พี่ผมจริงขอบคุณมากพี่ขอ
ทำไมพี่ผม
ขอบคุณมากครับพี่ครับ
แล้วก็ตู้สองตู้
ครับ พี่นะพี่คนนี้พี่คนนี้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 ครับ
เอาพี่ผมใส่เซ็นรักพ่อ เอา
เรามาดูไอ้นี่
จะเถียงทำไมมึงดรอปเลย
เพื่อนเราแจกสไน
อุ้ยขอบคุณมากครับพี่ขอร่ำรวยเงินทองครับพี่
พี่
พี่ผม
ขอบคุณมากพี่ CHIKADO แซ่
ร้านโดเนทของครับผมข้างครับผมตีปืนตะปูครับ
พี่ครับ
พี่ทะลุพี่ทะลุ
ผมตามมานานผมไม่เคยได้
เฮ้ยมาใส่โชว์
เฮ้ยไปไปดิดดิด
เท่ว่ะเท่ว่ะเท่ว่ะ
ไอ้นะมึงอยู่ไหนวะ
กูเกือบได้ทีแล้วไม่ได้จีแม่ง
ไปแล้วครับเจอกันใหม่ครับ
โอ้ยอะไรวะ
แจกแม่งแจกเอพีแม่งแจก
ขี้ลำเอียงว่ะ
ใจดีมากๆเลยว่ะใจดีมากๆเลยนะขอร่ำรวยเงินทองนะนายใจดีจริง
เอาไหมเอาไหม
สุดเลย
เอาไหม
เอา
สุดเลย
ขอให้นั่นมายิ้มใส่
สุดๆเลย
เอา ไอ้นายขอดูหน่อยดิขอดูหน่อยดิขอดูหน่อย
อยู่นี่ครับอยู่นี่ครับอยู่นี่
ขอให้นั่นมาแน่